โค้ชคะสามีอยากได้อิสระค่ะเราต้องทำยังไงดีคะเราจะปล่อยไปเลยดีไหมคะหรือว่าเราทำเป็นไม่แคร์เขาดีไหมคะ อันนี้ต้องแยกแยะก่อนนะครับว่าคำว่าให้อิสระ กับไม่แคร์เนี่ยมันเป็นคนละความหมายกันเลยคนละ meaning กันเลยนะฮะการให้อิสระคือการวางใจการเคารพการให้เกียรติและเชื่อมั่นในตัวเขาว่าจะทำอะไรที่มันไม่เกินขอบเขตของความสัมพันธ์อันนี้ถือว่าเราเชื่อใจกันเราถึงให้อิสระกันนะครับส่วนความแบบรู้สึกอึดอัดหรือแบบไม่แคร์กันเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าเต็มกลืนนะความรู้สึกที่มันหมางเมินเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่อยากจะพูดคุยอะอยากทำอะไรก็เรื่องของมึงเชิญเลยอันนี้มันคือไม่สนไม่แคร์ no สน no care มันก็จะอยู่กันแบบว่าซังกะตายหมด passion หมดหวังในความรักหมดใจนั่นเองนะอยู่กันแค่แบบเลี้ยงลูกกันไปวันๆแบบนี้อันนี้คือสุดท้ายรักก็พังได้นะครับให้อิสระไม่เท่ากับการไม่สนไม่แคร์นะครับคนละเรื่องกันเพราะนั้นถ้ามีปัญหารักนะครับแล้วคุณยังหวาดระแวงอยู่แนะนำเรียนคอร์สนี้เลยนะครับวิชาลับดับระแวงนะครับวิชานี้จะมีกระบวนการมี process ที่คุณสามารถจะเอาไปปฏิบัติได้ด้วยนะแล้วมันจะช่วยลดความระแวงของคุณได้อย่างเป็นรูปธรรมเลยนะสนใจแนะนำทักโค้ชได้เลยนะกดลิงก์ที่ bio หรือกดที่ description ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ